เป็นเรื่องช็อกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ กับแม่สีดาพัวพิมลนะคะ ตอนนี้แม่สีดาได้ไปหาลูกอ๊อฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือแม่สีดาตุยนั่นแหละ ก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบใน ห้องพักที่แม่สีดาได้พักอยู่นะคะก็คือ ข้าวของในห้องนะมีความกระจัดกระจาย แต่ไม่ได้เป็นร่องรอยของการต่อสู้นะคะและคาดว่าแม่สีดาน่าจะตุยเพราะโรคประจำตัวนะคะ ซึ่งแม่สีดาเองก็เป็นคนที่พักผ่อนน้อย แล้วก็เป็นคนที่สูบจัดด้วย ตัวพี่เดซี่กับแม่สีดาเองเนี่ยเราได้รู้จักกันนะฮะเรารู้จักกันมาระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่แม่สีดาเขาไม่มีอารยธรรมนั่นแหละพี่เดซี่ก็เคยเข้าไป ช่วยงานช่วยทำข่าวช่วยโปรโมทอะไรแกให้แกมีงานมีการทำเนาะก็มีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วพี่แม่สีดาเนี่ย ชอบเปิดเผยกับพี่เดซี่ตลอดเวลาเลยว่าอ๊อฟอภิชาตินะคะยังอยู่กับแกเสมอแล้วก็จะรอจนกว่าที่แม่สีดาจะตุยตาม อ๊อฟไปนะฮะซึ่งพี่เดซี่ก็เคยบอกแม่สีดาว่าแม่ อ๊อฟก็คงไปเกิดแล้วละมั้งแม่จะมาดึงเขาไว้แบบนี้ไม่ได้นะแต่แม่เขาบอกว่าแม่สีดาว่าอ๊อฟยังอยู่เพราะแม่รับรู้ได้ตลอดเวลาว่าอ๊อฟยังอยู่กับแม่ตลอดเวลา แล้วเขาก็รอแม่ตลอดเวลาซึ่งวันนี้พี่เดซี่ก็เชื่อว่า แม่สีดากับอ๊อฟอภิชาตินะคะก็ได้เจอกันเป็นที่เรียบร้อยและก็คงจะไปสู่สุคติหรือไปสู่ภพภูมิใหม่ๆดีๆกันสักที ก็ขอให้แม่ไปสู่ภพภูมิดีๆนะคะโชคดีนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวก็ ทุกคนแหละก็จะต้องไปเจอกันในอีกภพภูมิหนึ่งเหมือนกันหมด